คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมกำลังถือกะลาอยู่ในมือนะครับผู้ชมครับเนื่องจากว่านะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์หลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่เขาทำมาจากกะลาแบบนี้นี่นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ากะลาสองใบนี้มันไม่มีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับแต่ว่าสำหรับคนกลุ่มนี้คนบางคนนะครับเขามองว่ากะลานี้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แถมสามารถไปแปรรูปจนทำให้เป็นมูลค่าได้ในที่สุดนะครับวันนี้นะครับผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับที่กลุ่มกะลาที่ท่าสาบนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับซึ่งกลุ่มกะลาของเขาที่นี่นี่นะครับเขานำ กะลามาเป็นวัสดุเพื่อทำเป็นของที่มีมูลค่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจไม่ว่าจะเป็นของประดับบ้านและอื่นๆอีกมากมายนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มนี้นี่นะครับอย่างไรกันบ้างนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามได้ในรายการของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับคือกลุ่มกะลาท่าสาบครับไปดูกันเลยครับ
จากที่กะเป็นแม่ค้าขายกะทิสดแล้วก็เรามีเศษวัสดุเลยใช้ก็คือกะลา
อ๋อ กะลา
ใช่ค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรา
อืม
มาแปรรูป
อือฮึ
หรือว่ามาทำให้ประโยชน์
ครับ
ขยะมันจะลดลงแล้วก็มีอาแบก็เป็นคนที่แฟนก็เป็นคนที่
ใช่ อ่าฮะ
มีความรู้ในด้านผลิต
อ๋อแล้วก็
แล้วก็กะก็ไปขอคำแนะนำจากเทศบาลท่าสาบ
อ๋อ
เราถ้าเราทำกันเองคงไม่พัฒนาขึ้นแล้วก็ทางเทศบาลเขาแนะนำให้หากลุ่มช่วงนั้นเทศบาลท่าสาบทำท่าสาบ
ใช่ อืม
โครงการท่าสาบโมเดลขับราชภัฏยะลา
อ๋อ
เขาก็รับโครงการของกะที่ไปขอ
อืม
จากนั้นเราก็ได้ต่อยอดแล้วก็ได้ไปจดเป็น วิสาหกิจชุมชน
อ๋อ
ค่ะปี 62ค่ะ
ครับผม ครับผมเราเริ่มทำตั้งแต่ปีไหนปี59
ปี59ค่ะ
ปี59
ปี59ช่วงนั้นเขายังไม่รู้จักเพราะว่าเรายังไม่มีเพจไม่มีอะไร
อ๋อใช่
หลังจากที่ ราชภัฏยะลาเข้ามาช่วยเราก็ได้สร้างเพจ
อ๋อครับผม
แล้วก็มีคนก็มี ผู้คนเขารู้จักมากขึ้น
ครับผมครับผม
ค่ะ
วัสดุหลักๆที่กะได้ทำนี่ก็เป็นกะลาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับผมกะลานี่ก็เรานำมาจากที่เราไป ทำกะทิ
ซื้อกะทิซื้อมะพร้าวในชุมชน
อ๋อซื้อมะพร้าวในชุมชนแล้วก็มาทำเป็นกะทิ
ค่ะ
แล้วก็พอเหลือกะลาปุ๊บเราก็มาทำเป็นของที่มีมูลค่า
เป็น ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมจากการที่เราทำแบบนี้เนี่ยทำให้ชุมชนของเราได้เรียนรู้ยังไงบ้างครับ
ค่ะได้แบบว่ามีกลุ่มของกะก็มีเยาวชนแล้วก็มีผู้สูงอายุแล้วก็มีแม่บ้านจากที่ว่างงานจากงานหลักก็เข้ามา
อ๋อ ครับผม เออ ครับ
ศึกษาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ได้รายได้จากตรงนี้แล้วก็
อืม
เราสามารถทำผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็ ไปขายสู่ประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซียค่ะ
อ๋อ ครับผมตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ก็ส่งไปต่างประเทศเลย
พอดีมีคนที่บ้านเราแล้วก็ไปขายที่มาเล
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ไปบอกปากต่อปากแล้วก็ได้เข้ามา
ครับผม
สั่งจากเรา
ครับผมแล้วสมาชิกในกลุ่มนี้เขาจะมารวมตัวกันที่นี่วันไหนบ้างครับในแต่ละสัปดาห์
ก็ แล้วแต่ออเดอร์ถ้าออเดอร์มีมากกะก็มีไลน์กลุ่มกะก็ส่งไลน์กลุ่มแล้วก็
อ๋อ ครับผม อืม
ชวนเพื่อนเขามาทำหลังจาก
ครับผม
ที่ ขายกะทิสดเสร็จ
เอออะฮะ
ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็น
เออ อืม
ถึง1 ทุ่ม 2 ทุ่มเราก็สามารถจะทำกะลาตรงนี้ด้วย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเราทำกันในช่วงหลังจากที่เราว่างจากทำกะทิ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็หลังจากที่มีออร์เดอร์มาครับผมเราจะทำโดยปกติเราจะทำตามออร์เดอร์ของลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมแต่ละออร์เดอร์ที่เขาสั่งมานี่เยอะไหมครับ
ก็เยอะพอควรค่ะประมาณถ้ากะลาเป็นชามก๋วยเตี๋ยวก็
อือฮึ
ประมาณ300ชิ้น
อืม
200ชิ้นถ้าเป็นพวงกุญแจก็500ชิ้น
โอ้
5,000 ชิ้นก็เคย มีคนสั่งมาแล้วค่ะ
อ๋อครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยครับน้องๆเขากำลังทำอะไรอยู่ด้านหลังครับ
ก็เขาจะมาเรียนรู้การทำกะลาคือว่า
อา
ทำพวงกุญแจหรือว่าทำอะไรก็ตามที่น้องๆแต่ว่าน้องๆวันนี้เขาให้กะสอนเรื่องทำพวงกุญแจ
อ๋อ
ส่วนมากพวกผู้ชายก็จะสั่งแบบจะทำแบบ รูปกุ้งรูปอะไรนะค่ะ
อ๋อครับผมแต่ละสไตล์ก็แต่ละความชื่นชอบของแต่ละบุคคลใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นกะลานะครับผมที่เขาเหลือจากที่เขาทำกะทิมานะครับแล้วก็เขาก็ปกตินะครับเขาก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะตากแห้งไว้ก่อนหลังจาก
Awak dibasuh lekak. Bah.
ที่ตากแห้งไป
Basuh lekak nung bi anu tu.
แล้วนะครับผู้ชมครับกะดอเขาก็จะไป
ไปเจีย
ใช้เครื่องนี้นะครับไปเจีย <laughs> ปกติเจียนี่เราใช้กับพวกเหล็กอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้นี่กะดอจะเจีย
Mana ke?
ใช้เครื่องเจียมาเจียกะลานะครับผู้ชมครับเพื่อให้ ตรงนี้เนี่ยให้เขาเรียกว่าอะไรนะเปลือกมะพร้าวเนี่ยครับที่เกาะติดอยู่ที่กะลาเนี่ยให้มันออกไปหมดเลยครับ นี่นะฮะเนี่ยกะดากำลังทำอยู่ อืม การเกียร์ในการต่ออันหนึ่งต้องใช้เวลากี่นาทีอ่ะ
ก็2-3 นาทีค่ะ
2-3 นาทีเราเจียนี้ไว้เพื่ออะไรครับ
เจียเพื่อให้มันเกลี้ยงแล้วก็สะอาดเพื่อเราจะไป
อ๋อ
ทำรูปต่อไป
อืม ต้องเจียก่อน กะลานี่ก็จะต้องแห้งด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถ้ากะลาแห้งก็ใช้เครื่องนี้ถ้ากะลาเปียกมันต้องใช้เครื่องนี้
อ๋อ อ๋อ
ถ้ากะลาแห้งมันจะติดที่กระดาษทรายไงคะถ้ากะลาเปียก
อ๋อ อืม อ๋อเจียให้มันเกลี้ยงเลยใช่ไหมฮะ เอาเลยครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็หยิบกะลาอันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปลองเจียดูนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะฮะผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะฮะ จะลองดูนะครับว่าที่ผมทำวันนี้เนี่ยจะทำได้เหมือนกับกะดอหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวกะดอเป็นสตาฟสอนให้อยู่ข้างๆเลยครับผู้ชมทำยังไงครับกะดอนี่เบื้องต้นเอานี้ดีกว่าเนาะอันนี้ตอนนี้นะครับยังมีเศษ
แบบ
เปลือกมะพร้าวอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผู้ชม เดี๋ยวก็จะเจีย
ต้องเจียแบบ นั่งแล้วก็อย่าขูดไปมาเพราะว่าลายมันจะหายเราต้องเจียแบบตรง
อ๋อ
ค่อยๆเจียแล้วก็ไม่ต้องจับให้ จับแบบง่ายๆแบบ แบบ
เฮ้ย
ถ้าเราถูไปมาลายมันจะหาย
อ๋อลายตรงนี้เราก็ต้อง
ใช่ลายมันจะหายแล้วเราต้องเจียลงแบบนี้
อื ม อ๋อ ผมเสียวไม่กล้าทำแล้วเนี่ยครับเราจะต้องระวังเลยครับผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเรากดให้มันแน่นๆเนี่ยมันจะทำให้ลวดลายที่อยู่ในกะลาเนี่ยมันจะหายไปนะครับฉะนั้น คนที่จะทำได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีความเซนซิทีฟหน่อยนะครับเนี่ยนะฮะ ต้องคำนึงถึงดูตรงนี้ด้วยนะครับผู้ชม เดี๋ยวการได้ทำเลยดีกว่า
หลังจากที่เราเจียข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็มา
ขูด
ขูด ตรงนี้เพื่อเราจะมาติดแบบ
อืม
ที่เราสร้างไว้
อ๋อครับผมนี่สมมุติแบบอันนี้
ค่ะ ใช่แบบ
แบบที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็เป็นปลาโลมา
ไม่ก็กี่แล้ว
ครับผม ปลาโลมาแบบ
เราก็จะติด
อืม
แล้วก็มาเลื่อย ตามแบบที่เราติดไว้
อ๋อ
อันนี้แบร์ต้องเลื่อยเพราะกะเลื่อยไม่เป็นกะ
ต้องให้แรงผู้ชาย
ค่ะ
ต้องให้ผู้ชายเลื่อย อ๋อแล้วก็มาติดแบบตรงนี้เลย
ค่ะ
ครับผมไปลองเลื่อย
ได้เขาอยู่กับคอย
หลังจากอือฮึ
ค่ะหลังจากที่เรา ติดแบบที่กะลาที่เราเลือกไว้เมื่อกี้แล้วก็เราสร้างแบบแล้วก็เราเลื่อยตามแบบก็สามารถจะได้รูปตามที่เราสร้างไว้
อ่าฮะ อืม อืม
แล้วก็เราจะมาขูดนี่
มาขูดให้มันออกมาเป็นลวดลาย
ไม่ค่ะมาขูดให้มันเรียบร้อยแบบว่า
อ๋อ
ให้เอาเนื้อกะลาที่ติดอยู่
อืม ต้องขูดกับมีด
เอา ก็ต้องขูดกับมีดค่ะ
อืม
ซึ่งมันดูว่าง่ายแต่ว่ามันยากจะได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว ผมจะลองขูดดู
ค่ะ ระวังถูกมือ
<laughs> โอ้มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับผู้ชมฮะ อืม อ๋อให้มันออกกันหมดเลยใช่ไหมกะ
ใช่ค่ะ อันตรงนี้ต้องใช้ต้องระวังด้วยเดี๋ยวมีดจะบาดมือ
เดี๋ยว ต้องระวังแล้วก็ต้องระวังไอ้ส่วนใดส่วนหนึ่งมันจะหักไปด้วย
ใช่ค่ะ
อืม อ่า
ได้แล้ว
ได้เลยเนาะ แล้วก็พอเราขุดเรียบร้อยแล้วก็ไปทาแลกเกอร์หรือว่าต้องไปทำยังไงต่อ
ใช่ต้องขัดกระดาษทรายอีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องขัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ซึ่งมันเป็นงานที่แบบว่า
อืม ละเอียดอ่อน
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอน แต่ก็แต่ละขั้นตอนนี้ก็ถือว่าไม่ต้องใช้ทุนเยอะ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ต้องใช้แรง
ใช่
อืม เอ้ยเอ้ย อ่ะสมมติว่าอันนี้เสร็จแล้ว
ก็ใส่พวง
ใส่พวง
เดี๋ยวก็จะ ต้องเอาออกนะ เขาใส่นี่ ถ้าออเดอร์เยอะๆก็จะใช้เยาวชนในหมู่บ้านเรามาทำแบบนี้อเด็กใส่ตรงนี้
อืม เอ้ย
นั่ง
โอเคได้แล้วนะครับผู้ชมครับก็เป็นพวงกุญแจอันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปทาแลกเกอร์เพื่อให้มัน
ไป พ่นแลกเกอร์ค่ะ
พ่นแลกเกอร์เพื่อให้ดูความสวยงามมากขึ้น
ใช่
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่กะทำออกมาเนี่ยก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวนะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นกาน้ำ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นรูปกุ้งนะฮะ
ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้เราทำมาจากกะลาทั้งหมดเลย
กะลาทั้งหมด
ครับผมอันนี้ก็เป็นภาชนะที่ไว้ทานเป็นชาม
อาหารใส่กับอาหารขนมหวานก็ได้ค่ะ
อืมครับผมสองสิ่งสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงครับกะ
เอาก็อันนี้ก็เป็นที่ประดับแบบว่าประดับโต๊ะแล้วก็เราเป็นที่เสียบปากกา
อ่า อืมเสียบปากกาได้ด้วยอ๋อตรงนี้นี่
ทุก ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราทำมันต้องใช้ประโยชน์ได้
อ่า
ค่ะอันนี้เราก็หาจากแบบว่าเราจะให้แตกต่างเอาอันนี้ก็เป็นกะลาสีกะลาอ่อนเราจะมาแปะรูปให้มาแตกต่างกับ
เป็น
กะลา
อืม
แก่
อืม ตรงนี้ก็ทำแกะสลักด้วยกับกะลาด้วยใช่ไหมฮะ
กะลาด้วยค่ะแต่ว่าเป็นกะลาอ่อน
อ๋อ กะลาอ่อนอ๋อให้มันแกะสลักได้ง่าย อันนี้เลยครับเป็นกะลา ลักษณะไหนฮะ
กะลาที่มันไม่มีเนื้อน้องแบบว่ากะลาโยโกมันค่ะภาษา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ไม่มีเนื้อ
โอ้ยาก
แล้วก็มันเป็นสองลูกอันนี้แล้วก็มาต่อกันแต่ว่าเราไม่ให้เห็นรอยต่อ
ครับผมครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เรามีจำนวนมากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาออกมานี่เราส่งไปยังที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมหวานแบบนี้
อืม
มาเลทางมาเลเขาอาจจะสนใจมากกว่าคนบ้านเรา
อ๋อ
ถ้าคนบ้านเราก็จะเอาชามก๋วยเตี๋ยวสั่ง
อืม
เพื่อไปค้าขาย
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจที่ขายดีแล้วก็ที่ไม้เกาหลัง
อืม อืมครับผมครับผมแล้วอันนี้ทาแลกเกอร์อันนี้เป็นภาชนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราถ้าเราทาแลกเกอร์ไปมันก็อาจจะมีการเจือปนกับสารเคมี
ค่ะ มีสะ ใช่ค่ะ
นี่แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูสวยแล้วก็เหมือนกับทาแลกเกอร์เลยอันนี้กะทำยังไงฮะ
อันนี้ อันนี้ก็เอาแบบว่าเราขายกะทิแล้วก็เรามีเนื้อมะพร้าว
อ่าฮะ อืม
แล้วก็เรามาคิดดูว่าถ้าเราไม่ใช้แลกเกอร์เราจะทำยังไงให้มันเงาแล้วก็เราคิดมา เราก็เอามะพร้าวมาถูถูแล้วก็
อ๋อแบบนี้เอง
มันจะเกิดสีแบบว่า สีเหมือนแบบว่าเป็นเงาค่ะ
เป็นเงางามเลย โอ้ โอ้เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมของมะพร้าว
มะพร้าว โอ้
อันนี้ก็ใช้ไปขาย ไอติมกะลาตามที่ เขาเชิญไปงานแบบว่างาน
อ๋อ
ตลาดถนนคนเดินงานหลักเมืองก็ไปแต่ว่าปีนี้ไม่ใช่ค่ะ
อืม กะเองก็เป็นแม่ค้าด้วย อ๋อแม่ค้าไอติม
ค่ะ
ครับผมก็
เราสามารถเอากะลาของเราไปโปรโมทด้วยภายในตัว
อืมเออเงางามจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูข้างในครับมันเงางามจริงๆมันถ้าดูแบบนี้มันไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่ทาแลกเกอร์มานี่เนี่ยครับ นี่ครับ เงางามเลยครับคุณผู้ชมครับก็ดูสะอาด นะครับผมอันนี้ก็เราไปกินอาหารแล้วก็ไปล้างได้ใช่ไหมครับ
ล้างได้ใช้สกอตไบรท์ได้ตามปกติ
อืมครับผมครับผม
ยิ่งใช้มันจะยิ่งเงาแล้วก็ถ้ามันถูกน้ำมันถูก
อืม
ขนมหวานมันอาจจะเป็นสีดำ
อืม
มันสีมันจะสวยกว่านี้
อ๋อนี่อย่างอันนี้นะครับผู้ชมครับ ครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับผู้ชมครับที่จริงแล้วกะเนี่ยทำได้ผลิตภัณฑ์มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่เขาออร์เดอร์หรือว่ายังไงครับ
ไม้ ใช่ค่ะไม้เกาหลังพวงกุญแจแล้วก็ทัพพีก็เคย
อืม อ๋อครับผมครับผมจากการที่กะทำแบบ
กระปุกออมสิน
กะ จากการที่กะนำเศษกะลาเนี่ยครับ
ค่ะ
คือกะลาเหลือใช้มาแล้วนี่ ครับผมพอกะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วนี่กะบอกกะมองว่าได้เป็นประโยชน์อะไรกับเรายังไงบ้างครับ
ก็ได้มีประโยชน์กับกะมากที่สุดคือว่าเราได้ไปออกงานแบบว่าออกสังคม
อืม อืม
กะลาของเราเราสามารถ
อือฮึ
ทำให้เราไปออกงานแล้วก็ได้เข้าสังคมกับ คนแบบว่ากว้างขึ้นแล้วก็เราทำให้สมาชิกในกลุ่มคนในชุมชนที่สนใจ
อา อืม ครับผม
มีรายได้จากตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมครับผมและที่สำคัญ พอเรานำของที่เหลือใช้แล้วเนี่ย จะได้นำทำให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยแล้วก็ ลดโลกร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม คุณผู้ชมครับนอกที่ กลุ่มของกะนี่นะครับเขาทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากกะลาแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขายังได้นำส่วนหนึ่งของกะลานะครับส่วนหนึ่งของมะพร้าวเนี่ยนะครับ
มะพร้าว
ก็เป็นกะทิของมะพร้าว
ค่ะ
มาคั้นมาทำเป็นน้ำมัน
น้ำมันสกัดเย็น
สกัดเย็นนี่นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยน้ำมันสกัดเย็นของกลุ่มกะก็ทำด้วย
ค่ะ
ครับผมเราทำยังไงครับกะ
ก็เราคั้นกะทิ
อืม
ที่มันมะพร้าวงอกนั้น
อืม
ที่เราไม่ใช้แกงไม่ทำอะไรเราก็มาคั้นกะทิแล้วก็เราคั้นกะทิ
อืม
เราต้องค้างคืน
อืม
เพราะเราเอากะทิส่วนหนึ่งน้ำหนึ่ง
อืม
หนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนอย่างนี้แหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรามาค้างคืนแล้วก็พอตี 3มันก็จะ ทำปฏิกิริยา
อืม
แยก น้ำมันแล้วก็น้ำแล้วก็
เป็นคนละส่วนเลย
มันจะขึ้นแบบว่าก็มีวิดีโอแต่
อืม เดี๋ยวไปดูในนั้นครับผมแล้วก็ออกมาเป็นน้ำมันแบบนี้แล้วมันแตกต่างยังไงครับอันนี้สีเหลืองกับอันนี้สีใส
ค่ะ อันนี้คือว่าน้ำมันสกัดเย็นมันจะเป็นนะ มันจะ แยกชั้นอันนี้ไขมันข้างบนมันเราก็สามารถมาเคี่ยวเป็นน้ำมันร้อน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้ถ้า
แล้วก็น้ำข้างล่างนั้นเรามาทำเป็นปุ๋ยหมัก
อ๋อทำได้หลายอย่างครับผมส่วนอันนี้เป็นน้ำมันสกัด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำมีสรรพคุณอะไรบ้างครับกะ
ก็มากมายค่ะ
อืม
คือว่าเป็นอาหารเป็นยาแล้ว ก็เป็นลดบ้วนปากก็ได้หมักผมก่อนซักแล้วก็
อืม
สำหรับ ผู้หญิงที่จะเช็ดเครื่องสำอาง
อืมอ๋อ
มันออกหมดเลยถ้าไม่มีสำลีถ้ามีสำลีก็จะให้น้องลอง
อืมอืมอืมอ๋อครับผมนี่ฮะกะขายยังไงครับ
อันนี้150 บาทค่ะ 160 มิล
150 บาท 150 บาท160 มิลนะครับอันนี้แหละครับ
ค่ะ อันนี้180 บาท
180
ถ้าเราแผลสดก็สามารถใช้ได้เพราะมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อืม ครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการของเราที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับเขาสนใจอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกะลาของกะเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็จาก เพจกะมีคือว่านิวกะลาท่าศาสตร์
นิวกะลาท่าศาสตร์เดี๋ยวเราขึ้น CG
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ 0828260507
อือฮึ ครับผม
โดยตรง
ครับผมนี่นะครับผมก็จะขึ้น CG ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของกะราคาก็แตกต่างกันไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างชามนี้ขายยังไงครับ
อันนี้39 บาท
ต่ออันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็ขายยังไงนี่
อันนี้ก็เคยขายก็พัน
1,000 กว่าบาท
ค่ะ
ก็ดูที่ความยากง่ายในการทำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะ
ใช่ค่ะ
ศึกษาดูงานมาดูการทำกระบวนการทำของกะที่นี่ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเราก็เปิดโอกาสอยู่ตอนนี้ก็กูเป็นราชภัฏยะลาเกือบทุกวันมาทำวิจัยเรื่องการบัญชีแล้วก็
โอ้ อืม
การตลาด
อืม
แล้วก็ยอมมาให้ความรู้กับกะเรื่องเพจด้วยแล้วก็เราก็สอนให้โดยที่ไม่ได้คิด
อืม อืมไม่มีค่าใช้จ่าย
อะไร ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีนักเรียน นักเรียนจากท่าสาบพอจะ
อืม
มีกิจกรรมอะไรก็เราเปิดโอกาสแต่ว่าต้องโทรมาล่วงหน้า
อา ครับผมอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับก็จะเห็นน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนที่นี่นะครับในตำบลท่าสาบเขามาศึกษาดูงานจากของกะด้วย
ค่ะ
นะครับผมก็เรียกได้ว่านอกจากที่กะนี่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็กลุ่มสมาชิกแล้วนี่แล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็คนที่สนใจในละแวกนี้ได้ด้วยแต่ก็ไม่ปิดโอกาสสำหรับคนที่อยู่ต่างพื้นที่ถ้าเกิดว่ามีความสนใจก็สามารถมาสอบถามกันได้นะครับผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับผู้ชมครับเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาจากเศษกะลานั่นเองครับผู้ชมครับใครจะไปคิดนะครับว่ากะลาที่เขาทิ้งขว้างอยู่หลังบ้านหรือว่าอยู่หน้าบ้านหรือว่าอยู่ในกองขยะต่างๆนี้จะกลับกลายมาเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายอย่างนี้นะครับจากราคาไม่มีเลยนะครับหรือว่า ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเนี่ยเราไปขายในราคากิโลกรัมละ1บาท2บาทบ้างแต่พอมาผลิตเป็นสิ่งที่ มีมูลค่าแบบนี้นะครับทำให้ราคานี่ขึ้นเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับอย่างกุ้งนี้เนี่ยนะครับก็ขายอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะครับผู้ชมครับก็อยู่ที่ไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับในการที่เราจะนำวัสดุเหลือใช้ไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นก็ต้องอยู่ในการคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนั่นเองครับเอาเลยครับผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับผู้ชมครับในโอกาสหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนั้นก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามรายการของเราในวันและเวลาเดียวกันนี้พร้อมกับช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นเองครับผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ ไปก่อนเลยครับ